ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอ่อมาอยู่ที่แถวคลองถมนะครับ ในกรุงเทพนะ คือบางทีถ้าบอกว่าคลองถมนะครับ ก็ทุกคนก็อาจจะคิดว่าอยู่ใน เอ่อทุกจังหวัดก็เรียกว่าคลองถมหมดนะ แต่ว่าในกรุงเทพคลองถมก็คือตรง เอ่อตรงนี้นะครับ ตรงคลองถมสำเพ็งบ้านหม้อนะครับ อยู่ในเขตเดียวกันนะ พารัตนะครับ ย่านขายของเก่านะ วันนี้ก็มาในช่วง วันเสาร์ประมาณ ผมมาประมาณห้าโมงนะเกือบหกหกโมงแล้วล่ะนะครับ ขออภัยนะครับ วันนี้อาจจะเขย่าบ้างเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ธรรมดานะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีอุปกรณ์กันสั่นนะ อุปกรณ์กันสั่นพังไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆดู รีวิวหลังสงกรานต์นะ รู้สึกว่าของขายเยอะนะที่คลองถมเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ของเก่าของหายากของที่เราคิดว่าไม่มีนะต้องมาดูที่นี่นะครับ ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับผม พระเครื่องนี่เยอะมากเลย ที่นี่ก็จะมีไปตั้งแต่เย็นนะจนถึงประมาณสักเที่ยงคืนนะครับ สมัยก่อนนะที่นี่ก็จะเป็น ที่ว่าขายกันทั้งคืนเลยนะเป็นตลาดมืดนะครับ ตลาดมืด รู้กันว่าตลาดมืดคลองถมนะครับ ก็คือขายตั้งแต่ เย็นวันเสาร์จนเช้าวันอาทิตย์นะครับ คือปักหลักกันอยู่ตรงนี้เลยนะบางทีลามไปจนถึงแถว หน้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลกลางนะครับ แต่ว่าช่วงหลังก็คือโดนจัดระเบียบนิดนึงนะครับ แต่ตอนตอนหลังก็กลับมา อีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็น้อยลงนะ เนี่ยเราดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ผมมาช่วงประมาณหกโมงห้าโมงหกโมงนะ ผมคงไม่ได้อยู่ดึกนะครับ อันนี้ก็ เริ่มจะคึกคักแล้วล่ะ คนที่เขาเคยมาซื้อเขาก็จะมา ตลอดนะครับแถวนี้นะ เป็นแหล่งรวม ของเก่าของหายากแล้วกันนะครับ เนี่ยเสื้อ เสื้อ บางทีก็จะเป็นเสื้อที่มันเป็น แบรนด์นะเขามาขายประมาณสองร้อยร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบนะครับ เนี่ย ห้าสิบบาทก็มีนะ ยี่สิบห้าสิบเนี่ย ร้อยห้าสิบ นี่นะเปลี่ยนน้ำหอมเลย ปลาของเป๊ปซี่ก็มี เห็นไหม เนี่ยมันเป็นกล้องกล้อง กล้องกล้องอินเทค
สาย
แคนนอนนะครับ
บายอะสายบายอะ
สองร้อยนะตัวนี้นะครับ
บายอะ
ขอถ่ายรูปหน่อย เออ
ฟังได้
กล้องถ่ายรูปเยอะเลย
มันไม่ใช่รูปหูฟังอะไม่รู้ใส่หูฟังได้หรอ
อันนี้
มันไม่ใช่รูปหูฟังมันใส่หูฟังได้แบบ
มันเป็นสะเบาเหรอ
ไม่รู้มันมันเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่รูปหูฟังเราไปหูฟังอ่ะไอ้นี่เรามีแล้ว
ไม่น่าจะได้
เออไม่รู้มันใช้หูฟังเราโกนใช้หูฟังไม่ได้มันไม่เขียนรูปหูฟัง
น่าจะไม่ได้ นะครับของก็จะเป็นของประมาณนี้นะ ขายแบบ เขาขายให้ร้อยห้าสิบ ต่อร้อยหนึ่งจะเอาค่าข้าวอีกยี่สิบ ดีไหมสวยไหม เดี๋ยวขอดูหน่อย ใบใหญ่อยู่นะ อาอุดหนุนพ่อค้าหน่อยเอาเอาร้อยร้อยยี่นะ
ร้อยยี่จับ
โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ได้เสียเงินซื้อเขาไปแล้วร้อยยี่สิบ
ให้ดูเลย
นี่อันนี้มันเป็นหูฟังบลูทูธ อ๋อ ได้ยินไหม
โทษนะพี่
ครับครับ โอเค หูฟังบลูทูธครับโอเค ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เปิดเปิด สี่ร้อยต้องต่อ
โอ้ สี่ร้อยจะเอาเงินที่ไหนซื้อเนี่ย โพงบลูทูธ ซื้อเข้าไปแล้ว ก็มาขายนะแต่ว่าคือมันยัง มันยังไม่มืดอ่ะเขาต้องรอมันมืดก่อนนะเขาจะมาตั้งร้านนะครับ นี่ก็เป็นพวก รองเท้านะครับ เดี๋ยวเราผมดูหน่อย รองเท้า กระเป๋า อ๋อนี่ มีโดรนด้วยนะ หูฟังนะครับ มีโดรนด้วย โดรนด้วย เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะครับผมอาจจะต้อง ตัดคลิปบ้างเป็นบางคลิปนะครับเพราะว่ามันสั่นนะ กระปุกออมสินนะ กระปุกออมสินนะครับ ร้อยหนึ่ง เนี่ยทางนี้ก็มี แก้วน้ำนะชุดน้ำหอมนะครับ อืม นี่นะแต่ว่าถ้าเข้าไปตรงนี้มันก็จะเป็น เอ่อที่เขาขายโมเดลญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้โมเดลญี่ปุ่นเยอะ ผมไม่เข้าไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นพวกโมเดลญี่ปุ่นการ์ตูนอะไรพวกนี้นะ สำหรับเด็กๆวัยรุ่นเขานะครับ เรามาดูของเก่าแล้วกันนะ ผมไม่เข้าไปแล้วกันนะครับ เนี่ยตลาดนัดคลองถมพัฒนานะครับ กลับมาแล้ว วันธรรมดาวันศุกร์ อ๋อนี่ เขาจะมีขายถึงกลางคืนเลยนะครับ กลับมาแล้วนะ เดี๋ยวผมถ่ายไว้ดีกว่า อุ้ยขอโทษ ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยครับ ตลาดนัดคลองถมนะครับ ตลาดนัดคลองถมพัฒนา วันธรรมดาถึงวันศุกร์กลางคืนเปิดจองแผง อ๋อเขาขายกลางคืนด้วยนะครับ อืม นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โกไว้หน่อย เดี๋ยวต้องต้องต้องโปรโมท ของเขาละ มีหน้าละคนเยอะนะ เป็นคลองถมพัฒนานี่เอง เขาเสียค่าที่นะครับ โอ้โห มี นี่ โอ้โห ตลับเทป นะครับ บางที่นะครับ โน่นนะครับ ถึงโน่นนะถึงตรงโน่นนะ
เลยจ้าเลยจ้า
ยาวถึงโน่นเลยนะครับ เนี่ยครับ คือ ต้องบอกว่าบางที่เขาไม่ให้ถ่ายนะ
แค่ห้าหกร้อยเองเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่
เปิดห้าหกร้อยเอาพวกมาสี่ร้อยอะ
อ๋อ หกร้อยเนี่ย เนี่ยครับห้าหกร้อย เป็นตุ๊กตาไม้นะ
สแกนเลยครับ
สแกนได้ด้วยนะครับ มีพระเครื่องเลย เนี่ยมันก็ กระจก
กรุงไทย
ทองเหลืองนะครับ
ไหนนี่ไง
อืม โห ได้ไปหลายอันแล้วนี่
หกเจ็ดเก้า
ครับเก่าครับอาจารย์
กรุงไทย
ภาพเก่า อันนี้เขาปล่อยไปเท่าไหร่อ่ะ
เอาไปแล้วครับปล่อย
ไปแล้วค่ะ
อ๋อ
เนี่ยน้องมาซื้อแล้วจ้ะ
อ๋อ ซื้อไปแล้วเหรอ โอ้เสียดาย
หายาก
หายากนะเนี่ย สวยเลย เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ขอดูหน่อย นี่นี่นี่ดูดูดูนี่
อันนี้มีรูปภาพเป็นภาษาจีน
สมัยเก่าเป็นรูปภาพจีนก็มี
ฮะ
เอา
หกเจ็ดเก้า
อันนี้เป็นป้ายจีนเหรอ
ใช่ใช่ หนึ่งสามศูนย์เจ็ด
และ หนึ่งสามศูนย์เจ็ด
หกสามสาม
หกสามสาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห
ถ่ายไปเลยอยากให้ถ่ายก็ถ่ายไป
อ๋อนะ อ๋อนี่ครับ
วัดเขียนอาจารย์
เนี่ยเนี่ยสวยเลย
เอ้าทำไมบอกเลขไม่ตรงอ่ะหก
เอาที่สอง
หก
หกเจ็ดเก้า
อ่า
หนึ่งสามศูนย์เจ็ด
อ๋อหนึ่งสามศูนย์เจ็ด
เป็นภาพจีนนะครับ
หกสามสาม
หกสามสามกรุงอะไร
แล้วก็เป็นภาพของ
กรุงไทย
เอา
ไทย
แล้วนี่
ผมมาเข้ากรุงเทพโทษที
เก่าๆ เนี่ยเป็นพระเก่าเป็นปืนเก่าก็มีนะ ภาพ ตุ๊กตาโบราณ โถ
ได้ที่
แผ่นทองเหลืองก็มีนะ กระจกโหนาฬิกาสวยนะ
การโชว์หน้าร้านอาหารได้เลย
เนี่ย
โชว์พวกร้านอาหารร้าน
เดี๋ยวนี้เป็นสองเข็มนะถ้าจะดูในกลางสองเข็มเรือนเดียวร้อยเดียวเงิน
เดียวร้อยเดียว
นาฬิกาสองเข็มนะ
ไอ้นี่มี สายมันมันเขียนภาษาอังกฤษนะผมไม่รู้ชื่อภาษาอ่านว่าอะไร
อันนี้ก็จะเป็นพวกหนัง แผ่นแท้นะครับ แผ่นแท้ ตลับเทปมั่งซีดีมั่งนะครับ ดี วี ดี นะ คือส่วนมากก็จะเป็นของแท้นะแล้วก็ค่อนข้างหายากนะครับ เก่าด้วยนะครับ โอ้คนเยอะเลยดูบรรยากาศ เนี่ยตลับเทป ตลับเทปเก่านะ นะไปนะครับบางที่เขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับต้องขออภัยด้วย โอ้เวียนหัว เสื้อผ้าเก่านะ อืมเนี่ยครับ อืมเนี่ย ตัวการ์ตูนนะครับอันนี้ พวกนี้ก็เป็นโมเดลการ์ตูนนะครับ แถวนี้จะโมเดลการ์ตูน อันนี้ก็เป็นโมเดลการ์ตูนตรงด้านนอกนะครับด้านในก็มีเยอะนะครับแต่ว่าผมไม่เดินเข้าไปแล้วกันนะครับเพราะว่า อ่าเราจะมาดูแค่ของเก่านะ ของเก่ากันดีกว่านะครับ เนี่ยนะถ้าเป็นมุมนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อโมเดลการ์ตูนนะเยอะมากนะ ตรงนี้จะคึกคักนะตรงนี้จะสว่างนะเพราะว่าเขา อ่าเป็นพวก เอ่อตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะพูดง่ายๆ ผมว่าเหมาะเลยสำหรับคนที่ชอบสะสมนะพวกวัยรุ่นนะ ผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ถ่ายแล้วกันนะครับ ผมจะเน้นของเก่าซะมากกว่านะครับนะดูของเก่ากันดีกว่า เนี่ยฝั่งโน้นนะด้านในอ่ะ เดี๋ยวหยุด เนี่ยตรงนี้นะครับกล้องไอว่าของไอว่า ไอว่าด้วย คือต้องบอกว่าบางที่ก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับขอบคุณครับ กลัวเขาไม่ให้ถ่ายนะ เดี๋ยวเขาด่าเอา เนี่ยครับนี่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านใน ก็น่าจะขายถึงกลางคืนแหละเป็นพวกรองเท้านาฬิกานะฝั่งนี้นะ แต่ของเก่าๆน่าจะอยู่ริมถนนนะครับ อันนี้อันนี้คือส่วนด้านในนะครับ กระเป๋าร้อยสี่สิบ กระเป๋า ร้อยเดียวร้อยสี่สิบนะ ดีนะเป็นส่วนที่เขาขายพวก โมเดลนะครับนี่โมเดล <coughs> พวกโมเดลญี่ปุ่นนะครับ
ตีกันประจำร้าน
เยอะเลย